พี่มูหนูขอสารภาพตรงๆที่มันจะกดไหมเนี่ย
อะไรวะ
คือรู้ป่ะตอนแรกๆที่พี่โมทับคลิปแรกคือหนูมาแบบ คือถ้าเกมไหนตึงๆสนุกสนุกใช่ปะแต่คือหนูไม่สนุกคือหนูเครียดมากเลยอะเข้าใจคือแบบ
อือฮึ
ถ้าคือหนูตั้งคติว่าหนูต้องชนะทุกตา เค ดี เอ ต้อง perfect วอร์ดมึงต้องมากกว่า sup ทุกอย่างมึงต้องโอเคหมดมึงต้องไม่เดินโง่มึงต้องไม่ตายโง่คือมันทุกอย่างมัน ทุกอย่างต้อง perfect ให้หมด
กดดันไปมากไปเปล่าอะไรที่มันตึงเกินไปมันก็ไม่ดีนะ
หนูก็ว่างั้น จริงๆคือตอนนั้นคือหนูอะแบบ คือหนูแบบหลงไปผิดทางแบบทุกอย่างแบบมันมืดมัวหมดแล้วอะคือแบบ คือหนูก็ถามว่านี่ฉันทำอะไรลงไปนั่นแหละ หนูก็แบบโอเคเราจะไม่ทำแล้วเพราะว่าคือแบบ คือทุกอย่างมันเริ่มไปตั้งแต่หนูอะได้เข้าลิ แต่ตอนแรกๆคือหนูก็แบบ เออเขามีดราม่ากันชิวๆไม่ต้องเกมสนุกสนุกแค่นี้ แต่หลังจากที่แบบหนูเริ่มทนไม่ไหวหนูก็แบบได้ลงดราม่าครั้งแรกและครั้งนั้นก็คือจุดชนวนที่ทำให้หนูแบบไม่ถูกกับผู้หญิงคนที่หนูพูดไปข้างต้นอ่ะ
อืม
แต่คือมันสาสารความยาวเออต่อความยืดสักอย่างนี่แหละมาจน
สาว ต่อความยาวสาวความยืดสารความยาวต่อความยืดอะถุย
<chuckles> คือแต่คือทุกอย่างมันก็เริ่มมาต่อจนถึงทุกวันนี้ทำให้หนูอะ ต้องเครียดทุกครั้งที่เล่นเกมแบบเนี้ย
อืม
อืม หนูเลยแบบ แล้วคือหนูอะเพิ่งมาคิดได้ตั้งแต่ที่แบบ คือหนูได้ดูช่องพี่โมแล้วคือหนูก็แบบเพิ่งรู้ว่า เราควรจะเปิดโอกาสให้คนที่เขาเพิ่งหัดเล่นจริงๆอย่างเงี้ยคือหนูแบบ เออนี่คือปกติเราเป็นคนที่แบบจะสอนเขาตลอดเวลาจะสอนเขาเล่นทุกครั้งแต่คือ ตอนนี้เราไม่ใช่คือ คือมันเปลี่ยนไปทุกอย่างเพราะว่า รู้สึกว่ามัน มันเปลี่ยนอะไรหนูไปเยอะมากเลยอะ มันเปลี่ยนตัวตนหนูไปเยอะมากจากคนแบบคิดมากก็ยิ่งคิดมากไปอีก จนแบบ หนูว่าอยากคือตอนแบบตอนหนูดราม่าแล้วคืออะ ตอนนั้นคือหนูกำลังแบบเครียดกับดราม่าใหม่ๆเลยอะหนูแบบ เปิดเพลงโฟนิกพี่โมรู้จักโฟนิกของแอลใช่ปะ
อืมอืมอืมโทษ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 เมื่อกี้แบบใช้สมาธิอยู่พอดี
ที่พี่น้ำพุส่งมา มีมปะน่าจะเป็นมีมแหละ
โอ้ยเกิดไปดีดาเวน อีกทีเดียวอีกทีเดียวเอ้ยหลังขาดอืมอีกนิดเดียว
พี่น้ำพุนี่คืออะไรอะมันมันทีมหรือว่ามันเป็นมีมวะ
すごいねすごいですね
ทีมที่ชื่อว่านะ Terminal of Darkness
เอามีคนหิว มีคนหิว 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 สุดยอด เย้
โนครับยังมีอีกเหรอเนี่ยโนครับเนี่ย สองพันสิบห้าวะ ห้า
คิดว่าจะไม่ตายอ่ะ แฟดเลยเสียแฟดฟรี เขินจัง
ไหนว่า Terminal of Darkness นะ สองพันสิบห้าวะพี่โมคุณคุณเล่น
ไม่รู้พี่จำไม่ได้
ฮาพี่ไม่ถึง manager เลยนะที่ต้องแบบจำประสบการณ์แบบ ที่มันน่าจำไม่น่าจะได้
เรียบร้อย เรียบร้อย โดนวัวควิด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  เอาเรื่องว่ะจริงๆดาวเว้ยคนเนี้ย อุ้ยครึ่งหลอด แมว คือการการอะไรคือการที่วัวจะต้องพุ่งเข้าไปเสียสละชีวิตแทนแมว
พี่โมถามจริง ถ้าไม่นับแอดมินที่เข้าไปช่วยพี่ตอนดราม่านั่นเป็นไงที่อยู่ที่ ที่หนูเป็นคนเดียวเพราะที่ไปช่วยพี่ตอนดราม่า
เฮ้ยก็มีหลายคน
ที่เป็น เอฟ ซี นะ พี่โมเราขอสาขาตรงที่มันจะกดไหมเนี่ย
อะไรวะ
คือรู้ป่ะตอนแรกๆที่พี่โมทับคลิปแรกคือหนูอะแบบ คือหนูแบบเมยช่องพี่โมมากคือแบบอาจจะแบบเป็นช่องจริงคือแบบ คือพี่โมก็บูมเล่นๆก็แบบลองแบบ คือพี่ต้องเข้าใจคือหนูอะเป็นคนที่ชอบปั่นหัวคนเล่นคือแบบ ถ้าคนไหนแบบมีจุดแบบจุดเด่นเด่นๆอะหรือว่ามีดราม่าดังๆอะหนูจะแบบเริ่มเข้าไปป่วนเริ่มเข้าแบบเริ่มเข้าไปแซะอะไรเงี้ย
อืม
แต่คือแบบ หนูก็แบบ ไม่คือหนูไม่ไม่รู้สิหนูอธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกอะ
อืมอ้าวแล้วก็อ้าวถ้าแบบคนไหนชอบเขาไปป่วนแล้วทำไมถึงไม่ป่วนช่องพี่อ่ะ
หนูหนูว่าชอบพี่คือว่าพี่พูดโอเคเลยคือแบบ
<laughs>
คือตอนคือตอนนั้นในความตอนนั้นแม้ที่ตอนนั้นคือหนูแบบ ยังมีความชั่วอยู่ไงคือตอนนั้น ตอนนั้นคือหนูอยากอยากแซะผู้เล่นใหม่ที่มาเมนไงไม่รู้อะ ที่แบบคืออยากอยากแซะพวกแบบพวกว่าเฮ้ยผมอยากเล่นโอ้ผมอยากเล่นแซะคือแบบ ผมอยากเล่นหนูอยากเล่นหลาค่าอยากเล่นอาลีแบบ
อือฮึ
แบบไม่ แบบไม่ได้ไม่ใช่แซมไม่ใช่คือด่านะคือแบบ เฮ้ยแบบ เฮ้ยแก มันเล่นยากนะเว้ยอย่างนั้นนะคือแบบอยากจะไปแซะตรงนั้นอะ แบบที่
เอาจริงๆมันเอาจริงๆการทำแบบนั้นนะพี่มองว่ามันไม่เป็นประโยชน์หรอกคือมองง่ายๆกี้อยากให้แบบว่าคนอะจดจำเราในทางไหนอะ
จริงด้วย
อยู่ต่อหน้าสมมติอยู่ต่อหน้าเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่ลับหลังปุ๊บอะชอบเหรอการที่แบบว่าลับหลังแล้วมีคนแบบติฉินนินทาอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอะเราก็ต้องวางตัวให้ดี
ไม่เคยตอนนั้นหนูชั่วมากแต่คือหนูไม่ได้ไปเม้นแซะใครนะ พิมพ์ไปแบบ เออแบบลองดูลองดูไม่ไหวก็ สุด นี่เดียวพิมพ์แค่นั้นแต่ในใจแบบ มันไม่ได้เชิงแซะนะแบบมันแบบเชิงแบบเบะๆปากอะ จริง
ๆเออ อุ้ยโดนนาซัตหมดแล้วล่ะเอาแล้วนาซัต เออ นาซัต นาซัตเข้ามาแล้วล่ะนาซัตคาซาดีเอาเร็วคาซาดีช่วยนาซัตเร็ว เอออย่างนั้นแหละ ก็แค่นั้น เอาตรงพี่ไม่ได้กด Locket of Solari ว่ะ พี่ขอโทษ ขอโทษนะเนี่ย
พี่โมพี่โมพี่โม stream ปิดเทอมปะ
ครับแล้วก่อนจากกันไปนะครับป๊อดอยากจะขอฝากถึงคู่หูทุกคนครับป๊อดว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นเหมือนออกแนวอุทาหรณ์ให้กับคู่หูได้นะว่าเราเล่นเกมครับมันมีแพ้มีชนะได้เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดครับอย่าไปแบบหัวร้อนแล้วก็อย่าไปถึงขั้นด่ากันเลยนะครับป๊อดว่าเราเล่นเกมให้มันจบที่เกมเนาะเราเล่นเกมเพื่อคลายความเครียดนะครับแล้วก็อย่าให้เกมมาเล่นเราคืนนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างให้กำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารทางการจากช่อง PODS ด้วยนะครับแล้วเจอกันสำหรับฟูแล้วเจอกันสำหรับ full play คลิปหน้าครับ